เครื่องปรับอากาศไฮเออร์รายแรกที่กล้ารับประกันนานถึง สาม ปี
ครับคุณผู้ชมครับแหมผมกำลังดูบรรจุภัณฑ์ ต้องบอกว่าทันสมัยนะครับนอกจากซีลสุญญากาศแล้วยังใส่กล่อง
อา
แพ็คอย่างดีเลย
<chuckles>
นี่คืออีกขั้นหนึ่งของการพัฒนาแพคเกจจิ้งหรือหีบห่อใช่ไหมฮะ
อีกครับ ครับผม
นี่ทำเองหมดเลยออกแบบเองหมดเลยนะ
ครับผมออกไปเองหมดเลยครับทำเองหมดเลย
อร่อยจุจุตัวเดียวไม่เคยพอใครคิด
คิดเอง
คิดเองเลย นี่ก็เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะอาจารย์
ครับ
ต้องบอกว่ากว่าจะมาเป็นออสปลาทูเค็มทุกวันนี้ไม่ได้ว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับ
ปัญหาเอาเริ่มแต่เริ่มต้นปัญหาที่เจอหนักๆหรือสาหัสจริงๆที่อยากจะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมรับรู้รับทราบคืออะไร
อ๋อปัญหาจริงๆแล้ว ก็อยู่ที่ทั้งการผลิตและการตลาดนะฮะการผลิตก็จะมีปัญหาในเรื่องของ
ครับ
วัตถุดิบ
อืม
อืม
วัตถุดิบบางผมเพราะว่าผมเนี่ยจะใช้วัตถุดิบที่สดๆนะแต่วัตถุดิบมาบางครั้งเนี่ยมันไม่สดไม่ไม่มันไม่
ครับ
อืมอืม
สดทุกทุกครั้งนะพอครั้งที่ไม่สดเนี่ย
อืม
มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อตัวปลาไม่สวย ท้องแตกอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อืม
ทำไงต้องไอ้นี่ต้องทิ้งเลย ทิ้งอย่างเดียวเลย
ก็ก็ไม่ทิ้งนะคือก็จะทำไปส่งตลาดล่าง
อ๋อ
ตลาดล่าง ตลาดล่างก็จะรับไปในราคาที่ถูกหน่อย
อืม
นะหรือว่าไปขายคล้ายๆเขาไปขายเลอย่างเงี้ย
อืมครับ
นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการตลาดเนี่ย ไปไปตลาดไปออกตลาดทุกครั้งงานอีเวนต์เนี่ย ไม่ใช่จะขายดีทุกตลาด
ครับ
บางบางครั้งบางบางครั้งก็ขายดี
อืม
บางครั้งขายนี่ก็ขายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเราขายดีเราก็ต้องเราก็ต้องที่จะ
อืม
คิด คิดเอ่อพัฒนาให้ให้ เอ่อเรียกร้องความสนใจ
อืม
อ๋อเหรอ
อ่าอย่างอย่างอย่างเอ่อกล่องเนี้ยอย่างทำกล่องเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีกล่อง
ครับ สีสันสดใสหน่อยอืม
อ่า เออแพ็คไปในในซองถุงในซองธรรมดาธรรมดาในซองบรรจุสุญญากาศธรรมดาเนี่ยอาจจะมองแล้วพื้นๆไปนิดนึง
ครับ
ครับ
อืม
นะก็หันมาทำกล่อง
ครับ
ทำกล่องอยู่ในกล่องสวยๆ
อืม ให้มันมีสีสันสดใสหน่อย
เออแล้วก็ แล้วก็เวลาที่ลูกเอ่อ คนคนที่ซื้ออ่ะ เราในกล่องเราแพ็คสี่ตัว
ครับ
เขาก็จะซื้อทั้งสี่ตัวเลย อ่า
อ๋อ เขาเรียกว่าซื้อยก
ยกยกแพ็คเลย
แพ็คเลย อืม
ตอนตัดสินใจจะทำ แพ็กเกจจิง นะครับ หรือออกแบบในลักษณะนี้เนี่ย เช่น แพ็กในซองสูญญากาศ อย่างเงี้ยนะครับมีความมั่นใจขนาดไหนครับ
อ่า
ถึงกล้าทำออกมาครับ
มันต้องลงทุนนะ
อืม
อ่า
เครื่องเครื่องหลายตังค์นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือ เราไม่มีทางไม่มีทางเลือกอ่ะอาจารย์นะเพราะว่าถ้าเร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 าหยุดอยู่กับที่หรือว่านิ่งเหมือนเหมือนกับทั่วทั่วไปเนี่ยนะ
ครับ อืม
เราก็จะเหมือนกับเขา
ครับ
นะมันก็ไม่ไม่ไม่แตกต่างกันหรือว่าเอ่อยอดการขายก็ไม่สูงขึ้น
อืม
นะก็เลยก็เลยต้องคิดว่าเราต้องพัฒนาขึ้นมา
ครับ
พอเวลาที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย เราก็ยังคิดไม่ออกว่าเราจะพัฒนาอย่างไร
อืม ๆ
อืม
แหล่งความรู้ที่ที่ดีที่สุดนะฮะพวกนี้อยู่ในห้างสรรพสินค้าทั้งหมด
อยู่ในห้างอืม
อ๋อ ทำยังไงฮะ
นะฮะ ผมก็ไปเดินดูใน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 ห้าง
อ๋อเหรอ
ครับ
นะฮะว่าเออเราจะเอาปลาทูมามามาแต่งตัวยังไงอ่ามาแต่งตัว
ดูว่าเขาทำยังไงกันใช่ไหม
อืม ๆ
อ่าเราเออปลาทูเราจะแต่งตัวยังไง
ครับ
ก็ไปเจอเอ่อสินค้าส่วนที่เขาบรรจุสูญญากาศเออ
อืม
ถ้าเรามาบรรจุใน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 ซองสูญญากาศเนี่ยนะแล้วเราเราทำปลาทูให้เราสะอาดตัวใสๆก็ไปวางเทียบกับเอ่อชาวบ้านเขา
อืม
ครับ
ในราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ย
อืม
ราคาต้องใกล้เคียงด้วยอืม
ครับผม
อาจจะแพงกว่านิดหน่อยอืม
อ่า ผมคิดว่าเขาก็หยิบของผม
อื
นี่นี่คือคือแนวคิด
อืม
ม ๆ ๆ
ที่ที่เริ่มมา
นี่จุดสำคัญเลยใช่ไหมอาจารย์อาจารย์มองตรงนี้ยังไง
จุดสำคัญ ใช่
นี่นี่แบบถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่านี่ชาวบ้านจริงๆเลย
ครับ
คนที่คิดทำธุรกิจด้วยตัวตัวเองจริงๆ แล้วก็ใช้ภูมิปัญญาที่มีอยู่เดินสำรวจตลาดง่ายๆเงี้ย
ใช่ ครับ
ไม่
จริงๆมันไม่ยากการเริ่มต้น
จริง ๆแล้วก็เป็น เป็นอะไรที่ง่ายที่สุด แล้วก็สิ้นเปลืองงบประมาณน้อยที่สุดอยู่
ครับ
แล้วคือใช้ตัวเองเข้าไปนะ
อ๋อ
ข้อสำคัญก็คือว่าทำให้ครบถ้วนเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยได้ข้อมูลได้ครบถ้วนก่อน แล้วถึงจะทำไปนะครับ
อืม
ผมก็คิดว่าตอนแรกเนี่ยถ้าอยู่ดี ๆ ไม่รู้อะ คิดว่าทำแบบนี้ดี อันนี้มันก็ไม่มั่นใจนะ แต่พอไปดูมาแล้วก็ปรากฏว่า อ่า มั่นใจแน่นอนนะ เพราะว่าอย่างน้อย ๆ เนี่ย
ครับ
มันสร้างความแตกต่าง
อืม
นะฮะกับ กับของที่มีอยู่เดิม
ครับ
ในราคาที่สำคัญนะ คือมัน มันไม่ต่างกันมาก ใช่ไหม ถ้าตั้งขึ้นมาแล้วตั้ง สอง เท่าของทั่วไปเนี่ย อันนี้ก็คนจะหยิบก็อาจจะ
คิดแล้วคิดอีกนะ
คิดแล้วคิดอีก แต่ถ้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ใช่
แต่ได้คุณค่านะ
ครับ
โดยเฉพาะตอนแรกที่สุญญากาศเนี่ยมันชัดเจนนะ มันไม่มี
ใช่ครับ
มันไม่มีอากาศอยู่ งั้นไม่มีทางอะนะครับ
ใช่
นี่ยังไม่ได้ทำโอโซนใช่ไหมตอนแรกนะแต่ทำโอโซนยิ่งไปใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ไม่มีเชื้อโรคเลยอะไรเลย
ครับ
นะฮะ
นะ ยิ่งง่ายเข้าไป
อาจารย์มองว่าหลังจากนี้พี่ออสควรจะต่อยอดธุรกิจไปในลักษณะแบบอื่น หรือว่าขยายตลาดมากขึ้น หรือพัฒนาตัววัตถุดิบเปลี่ยนจากปลาทูเป็นอย่างอื่นไหมฮะ
วันนี้คงต้องเรียนถามก่อนนะครับว่าวางวิสัยทัศน์หรือวางอนาคต
ครับ
อืม
ของออสปลาทูยังไงครับ
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยใช้คำว่าออสปลาทูเค็ม
ครับ
ครับ
นะเพราะว่าก็จะทำแต่ปลาทูเค็มอย่างเดียวแต่ปัจจุบันนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นออสปลาเค็มเพื่อให้เพื่อทำให้แบรนด์ให้กว้างขึ้น
ครับ ครับ
หมายความว่าจะมีปลาอินทรีเค็ม
อ๋อ
ครับ
ปลาสละเค็มปลา
อืม
ปลาสลิดเค็มปลาจวดเค็มหรือปลาเค็มทั้ง
อืม
หลากหลายออกมา
โอ้โห
ในระบบที่เป็นปลอดเชื้อปลอดสารแบบนี้
ครับ อืม ถ้าไม่ทำเข็มได้ไหมครับ ถ้าเป็นปลาทูสดเลย แล้วมาทำกระบวนการแบบนี้
ได้ครับ
อ่า หรือปลาทั่ว ๆ ไป แล้วทำกระบวนการแบบนี้ก็
อืม
ได้ครับได้ครับ
น่าจะได้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็อาจจะสร้างความหลากหลาย
ใช่ครับ
ให้คนคือไม่ต้องไปทำเค็ม
อ๋อ ไม่ต้องทำเค็ม
แต่เขาไปทำเอง
หมายถึงว่าเขามาแกะแกะแล้วสามารถใช้ประกอบอาหารได้หลากหลาย
ไปทำอย่างอื่นเองอืม ครับ ใช่ครับก็คือจริง ๆ แล้วก็คือ อ่า แนวคิดอันนี้ก็คือถนอมอาหาร
ครับผม
ใช่ไหมครับถนอมอาหารอันหนึ่งที่ทำสุญญากาศอันที่หนึ่งนะ
ครับ อืม
อันที่สองก็คือว่า อ่า ถนอมแล้วเนี่ยฆ่าเชื้อด้วย
ครับ
นะ ไม่ปลอดปลอดเชื้อ
เพิ่มมูลค่ามันเข้าไปอีก
เออเออ
โรคด้วย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงแล้วสินค้าในลักษณะแนวความคิดแบบนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง
ครับ
อ่า จำกัดอยู่แค่เค็มอย่างเดียว เพราะปลาหรือ
อื ม
หรืออะไรสินค้าสดอะไรต่างๆ
ครับ
มันเอาไปทำได้หลากหลาย
ครับ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับจะพัฒนายังไงนะครับ ในอนาคตก็อาจจะทำเป็นชิ้นสำเร็จรูป มีแกะเนื้อสำเร็จรูป มีอะไรก็ก็แล้วแต่ที่จะทำไปได้
จริงจริงๆมีในในอนาคตนะมีแนวคิดว่าจะทำแบบสำเร็จคือทานได้เลย
ครับ อืม ครับ
ในรูปแบบของกระป๋องนะปลาเค็มกระป๋อง
อืมเป็นกระป๋องนะครับ
เป็นปลาเค็มกระเปิดแล้วก็ทาน
อืม ครับ
อาอาจจะใส่เครื่องปรุง เอ่อหอยหอมซอยพริกซอย
ครับ อืม
นะฮะเหมือนปลากระป๋องทั่วๆไป
ครับ ก็ต้องดูว่าจะลากไปอย่างไร ข้อสำคัญที่สุดเลยครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยแนว
ครับ
อ่า channel หรือว่าช่องทางที่ขายอยู่เนี่ย ผ่านทางห้างสรรพสินค้าที่เป็นตัวหลักของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีแนวโน้มขยายเครือข่ายออกไปอีกไหมครับ ตอนนี้เข้า เดอะมอลล์
ครับเดอะมอลล์
ต่อไปก็ต้องขยายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ขยายตอนนี้ก็
อืม
มีคุยเจรจาการอยู่ระหว่างการเจรจากับท็อป
ครับกับท็อปอยู่
ครับ
แล้ว
ครับ
อืม
ก็เอ่อไดมอนด์ฟาร์มไดมอนด์ฟาร์มก็ก็ติดต่อเข้า
อืม ครับ
โอ้โฮ
มานะ
ครับ
เยี่ยมเลย
อืม ก็ต้องมาระมัดระวังเรื่องเงินทุนหมุนเวียน
อา จุดเป็นจุดตาย
นะ เพราะว่าตอนนี้ส่ง
ผมก็จะถามอาจารย์ว่าอยู่ตรงไหน
ส่งของไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอเขาจ่าย จ่ายเงินนะไอ้ตัวนี้ก็อาจจะแล้วแต่สถานที่
อือฮึ
บางสถานที่ก็เร็ว บางสถานที่ก็ช้านิดนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวไว้ เพราะยิ่งขายเยอะจะมีปัญหา นะ ต้องมีเงินหมุนอย่างเพียงพอครับ
เราต้องให้เครดิตเขาเยอะไหม ห้างพวกนี้
ก็อย่างที่ที่ค้าขายกับเดอะมอลล์นะฮะ
ครับ
ครับ
สิบห้าวันครับ
อ๋อ ก็ถือว่าไม่
สิบห้าวัน
ไม่นานมาก
นานมาก
ครับผม
อืม ก็ยังพอไหวอยู่แต่ว่าระยะราว
ครับ
ย ระยะยาวหลังจากนี้เนี่ย
ถ้าเพิ่มปริมาณไป
อ่า
ใช่
เยอะๆเนี่ย สิบห้า วันมันก็คือ อ่า ถ้าเราเพิ่มสองเท่าเงินหมุน
มันก็เป็นสามสิบ
เออหมุน
ก็มากขึ้น
แล้ว
ก็สูงขึ้นใช่
ใช่ครับก็ต้องระมัดระวังครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็แนะนำว่าถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสามารถทำ contract กับทางรายใหญ่ๆได้เนี่ยนะครับ ก็คุยกับทางแบงค์ทำ factoring ซะ
อืม
นะขายเข้าไปเขามี
อืม
invoice มาอีก สิบห้า วันจ่าย เราต้องการเงินหมุนตรงนี้เนี่ยก็เอาไอ้ใบใบส่งของตัวเนี้ยไปคุยกับทางสถาบันการเงินก็จะได้เงินมาหมุนเวียน
ก็ไปเอา อ๋อ เหมือนกับวางเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้เพื่อเอาเงินออกมาหมุนเวียน
ใช่ครับเพราะว่าเครดิตเขาดีอยู่แล้วพวกนี้
อ๋อ ครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ต้องบอกว่าคิดให้แตกต่าง เมื่อมีโอกาสมีช่องทาง แล้วก็พยายามอดทน ขยัน แล้วก็มานะ
อ่า
อย่างพี่ออสปลาทูเค็มก็จะประสบความสำเร็จเช่นนี้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ออสมากนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็เชื่อเหลือเกินว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราอยู่ คงจะได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วก็รู้ก่อนคิดก่อนทำก่อนและแก้ไขปัญหาก่อน นั่นคือสิ่งที่เราพยายามพูดพยายามฝากพยายามสื่อถึงคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คุณผู้ชมที่มีเรื่องราวแบบนี้นะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่นในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอของตัวเองนะครับ อยากจะนำเสนอผ่านรายการ เขียนบอกเล่าเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งจะโทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามทิ้งคำถามเอาไว้ หรือจะติดต่อแขกรับเชิญท่านใดนะครับ อยากจะอุดหนุน อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ อยากจะสนับสนุนภูมิปัญญาของพวกเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็แฟกซ์ก็ยังได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมกับอาจารย์อารักษ์รวมถึงแขกรับเชิญนะครับ พี่ออสก็หวังว่าเราจะได้ไปทานปลาประเภทอื่น
ครับ
ที่มาทำเค็มหรืออาจจะไม่ทำเค็มได้ในอนาคต
ครับผม
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ